สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับรอบเช้าของเราเป็นรอบจิบกาแฟเบาๆกับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับวันนี้มีอะไรมาให้พวกพี่ๆได้รับชมกันบ้างนะครับก็หนึ่งชุดเหมือนเดิมนะครับฝากกดถูกใจในคลิปคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะเอาไว้เป็นกำลังใจให้กันนะฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยพี่นะนะครับจะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวผมเริ่มให้เลยแล้วกันพี่นะครับใครไวใครได้นะนะครับ คอนเซปต์เรานะครับใครไวใครได้นี่มาลองดูเนี่ยนะครับมาลองดูหน้าพระของเรานี่นะครับบอกเลยว่าจี๊ดจริงนะครับเออต้องใช้คำนี้เลยพี่บอกเลยว่าจี๊ดจริงนะครับรายการแรก นะครับรายการแรกเป็นพระเนื้อดินครับพี่ใช่หลวง อ่าเป็นพิมพ์ขี่ขี่วัวแบบนี้ใช่หลวงพ่อโบ้ยไหม แนบเนื้อดินนะพี่แนบขู่เนื้อดินนี่เคลือบแบล็คเปล่านะครับเนื้อดินผิวเข้มเหลือเกินนะครับดินสวยดินเดิมต้องดินองค์นี้เนี่ยนะดินสวยดินเดิมครับพี่ต้องดินองค์นี้เนี่ยพี่ดูผิวพรรณนะครับนะพี่ดูผิวพรรณก็ได้นะผิวพรรณพระนะไม่พระใหม่หรือพระเก่านะแยกแยะกันเป็นอยู่แล้วนะพี่ๆมี basic ในการดูพระอยู่แล้วนะครับนะเนี่ยผมเชื่อได้ว่านะครับนะดูกันเป็นอยู่แล้วองค์นี้เอาเอาไปสี่ร้อยนะครับรายการแรกครับพี่ขยับกันเบาๆที่สี่ร้อยบาทนะครับต่อเนื่องด้วยเหรียญนี้เลยพี่นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญลมดำนะพี่นะทองแดงดำเดิมเลยพี่นะครับตัวหนังสือตัวฟอนต์เป็นแท่งนะครับตัวหนังสือตัวฟอนต์เป็นแท่งครับพี่นะครับหน้าตาหลวงปู่ทวดคมคลายเลยพี่นะครับหูมีเนื้อเกินนะนะแรบๆปิ้นๆออกมานะครับตรงช่วงใบหูท่านนะครับองค์นี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นรุ่นหนึ่ง สอง สามนะไม่รู้ว่าเป็นรุ่นไหนนะครับแต่ที่รู้รุ่นนี้บอกเลยว่าเก่าจริงเก่าจัดและเดิมมากนะครับเก่าจริงเก่าจัดและเดิมมากครับพี่แนวเหรียญหลวงปู่ทวดขอเจ็ดร้อยบาท นะครับเหรียญรูปไข่หลวงปู่ทวดเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทแล้วก็ปู่ฤาษีครับพี่นะครับอันนี้จะเป็นสีฝุ่นนะครับปู่ฤาษีนะครับพี่สังเกตจากสีฝุ่นด้านใน อ่าพี่พี่สังเกตจากสีฝุ่นที่อยู่ด้านในนะครับนะด้วยความแห้งของสี นะครับแล้วเป็นไม้โพแกะนะนะครับเออเป็นไม้โพแกะปู่ฤาษีนะครับพี่ดูเนื้อไม้นะครับไม้โพเขาจะออกแบบว่าออกสีนวลๆนะครับนะอ่านวลๆเข้มๆเป็นสีของสีไข่อะนะประมาณแบบสีผิวหนังไงแม่สีเนื้อ อันนี้เก่าและแห้งนะครับนะสีฝุ่นต้องมีความเก่าแล้วมีความแห้งพี่ไม่ใช่สีฝุ่นเปียกๆหมาดๆนะครับเออมันคนละเรื่องคนละแบบกันนะครับลายแม่ต้องรอยการตกแต่งที่เป็นธรรมชาติพี่นะครับไม่ใช่งานแบบว่าเขาได้รายงานสับแต่วาดนะครับนี่คือเขาตั้งใจวาดและอุดข้างด้วยด้านก้น เอาเก้าร้อยพี่ ปู่ฤาษีขอเก้าร้อยบาทนะครับเป็นอะไรที่น่าก็ได้น่าบูชาอย่างยิ่งนะครับในราคาเบาๆเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นพระร่วงยืนต่อครับพี่นะครับอันนี้เนื้อกำแพงเพชรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับองค์นี้เป็นเนื้อกำแพงเพชรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อแร่มะขามนะครับแร่มะขามพิมพ์ทรงครับพี่พิมพ์ทรงต้องเป็นธรรมชาตินะไม่ใช่พระกดบล็อกกดพิมพ์มาใหม่ๆนะครับเออพระจะเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ใช่แบบนั้นนี่พระลงกูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพระลงกูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่นะครับพระร่วงเปิดโลกยืนต่อกำแพงเพชรเนี่ยพี่ดูเนื้อดิ นะครับเอาเอาห้าร้อยบาทนะครับอ่าห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทแล้วก็อันนี้จะเป็นพระแกะจากกรอบท้องนะพี่นะครับเป็นพระชัยนะครับนะเออเป็นพระชัยถือน้ำเต้า อันนี้ก็ไม่มั่นใจว่าเป็นพระอาจารย์ท่านใดนะครับนี่แกะออกจากกรอบทองเลยนะครับเออแกะออกจากกรอบทองเลยพี่นะนะไม่มั่นใจว่าเป็นสายไหนเอาหกร้อยบาทนะครับพระชัยขอหกร้อยบาทพี่นะครับแกะออกจากกรอบมาเลยนะครับสดสดร้อนๆและหมาดๆเลยดีกว่านะครับองค์นี้จะเป็นเออเขาเรียกว่าอุปคุตเนื้อเมฆพัดครับพี่นะครับเมฆพัดเขามีความแห้งความเก่าและความสวยนะครับเขามีความแห้งความเก่าและความสวยครับพี่นะครับอุปคุต เนื้อเมฆพัด นะครับเอออุปคุตเนื้อเมฆพัดครับพี่ สวย สมบูรณ์แบบ นะครับเออสวยสมบูรณ์แบบเลยพี่นะครับตัวยันด้านหลังเป็นเส้นเลยไหมไม่มีแตกไม่มีบิ่นไม่มีกระเทาะใดๆสิ้น นะครับนะเห็นไหมดูดิเป็นก้นหอยเลยเป็นตัวเขาได้ละเป็นเส้นขนมจีนเลยเออเป็นเส้นขนมจีนเลยพี่ดูดิ สวยนะแนวต้องบอกก่อนเลยว่าพระองค์นี้นะครับอุปคุตเนื้อเมฆพัดนี่ไม่ได้เจอบ่อยๆนะขอเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับอุปคุตเนื้อเมฆพัด เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทแล้วก็พระเจ้าตากครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรพระเจ้าตากเจ้าคุณศรีสนนะครับนะสองสี่เก้าห้าพี่วัดสุทัศน์เดี๋ยวพี่แนวเจ้าคุณศรีสนเสกนะครับนะสวยมากเลยพี่คาบร่องรอยการหล่อคาบตระกันนะครับนะคาบเขาเดิมมากเลยพี่นะคาบเดิมและคาบเขาแห้งเห็นไหม อ่าคาบเขาเดิมและคาบเขาแห้งครับพี่นะครับสำหรับเอ่อองค์นี้นะครับพระเจ้าตาก เอ่อเจ้าตากเอาเอาห้าร้อยนะครับนะห้าร้อยบาทนะครับพระเจ้าตาก ห้าร้อยบาทนะครับเอ่อรูปหล่อลอยองค์นะครับหลวงพ่อทบ รูปหล่อลอยองค์ครับพี่แนวหลวงพ่อทบแนวอันนี้เป็นพระเพชรบูรณ์อยู่แล้วแนวอันนี้ต่อเก้าสี่ชัดเจนเลยนี่ เห็นไหมแล้วอุดแนวนะกิ่งที่อุดเป็นทองแดง แนวเห็นไหมกิ่งที่อุดเป็นทองแดงพี่ต่อเก้าสี่โอ้โหแล้วเนื้อสวยมาก แนวเนื้อสวยมากครับพี่ ต่อเก้าสี่ อ่าองค์นี้ เอาเท่าไหร่ดีอะ แนวเออองค์นี้เอาเท่าไหร่ดีเอาไปสักสี่ร้อยบาทแล้วกันพี่ต่อเก้าสี่เก้าสี่ร้อยแนวเออต่อเก้าสี่เอาสี่ร้อยอ่าองค์ถัดไปนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับนะเขาเรียกได้อารมณ์ความเก่าและความคลาสสิกนะครับเออได้อารมณ์ได้ความเก่าได้ความคลาสสิกครับพี่ อ่าไม่ถ้าพี่ไม่เชื่อพี่ลองดูเนื้อเขาได้นะครับเออถ้าพี่ไม่เชื่อพี่ลองดูเนื้อเขาได้นะครับนะนี่คือพระสไตล์พระแพร่หน้าพระเดิมๆนี่พี่ดูเนื้อด้านหลังดิ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นสายกรุงเทพหรือเปล่านะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณพี่ เป็นเนื้อผงพุทธคุณ นั่งบัวก็ได้แหละบัวฟันปลาหรือบัวแบบเป็นบัวแบบขีดๆอย่างเงี้ยเอาเอาห้าร้อยนะเอาห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นพระเขาเรียกอะไรพระปิดตานะครับนะองค์นี้จะเป็นการปิดเอ่อลงรักปิดทอง นะครับพระปิดตาครับพี่ลงรักปิดทอง พี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับลงรักปิดทองอ่าด้านหลังครับพี่จะเป็นร่องรอยการกดมวลสารนะครับนะอันนี้ชัดเจนเลยเนี่ยด้านหลังจะเป็นร่องรอยการกดมวลสารชัดเจนและเป็นธรรมชาติเอาสี่ร้อยบาทนะครับอ่าองค์นี้พี่นะสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับปิดตานะครับนะเนื้อนี่บอกเลยว่าเป็นเนื้อผงคุกรักออกโซนกะลาเลยพี่นะครับเนื้อผงคุกรักออกโซนกะลาเลยพี่นะครับนี่ดูดิกระบองไขว้นะครับนะต้องไขว้แบบคมชัดลึกด้วยนะ นะครับกระบองไขว้ไขว้แบบคมชัดลึกครับพี่ เอาสี่ร้อย สี่ร้อยบาทนะครับเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลานะครับนะโหพระสายชลบุรีแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับในราคาเบาๆสี่ร้อยบาทนะครับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อว่านผมไม่มั่นใจว่าว่านแบบเนี้ยนะครับนะเขาเล่นกันเป็นปีศูนย์ห้าหรือจะออกต่างวัดจะเป็นวัดเอ่อวัดเมืองนะครับนะเออวัดเมืองวัดอะไรนะครับนะโอ้โหหลากหลายวัดพี่นะครับนะลองไปค้นหาดูในหนังสือได้พี่แต่ผมบอกเลยว่าพระองค์นี้นะครับเนื่องด้วยจากเบสิกเนื้อว่านเนี่ยไม่น่าจะมีเอ่อเขาเรียกอะไรไม่น่าจะเก๊นะครับเออไม่น่าจะเก๊เลยล่ะ เห็นไหมนะครับนะแต่ นะครับแต่แค่ว่าพี่ต้องหาที่ช่วยผมนะครับเออพี่ต้องหาที่ช่วยผมเอาสี่ร้อยนะองค์นี้เอาสี่ร้อยพี่ต้องหาที่ช่วยผมนะครับ อืมไปต่อดีครับรออะไรอยู่อ่ะนะครับเออไปต่อดีครับนี่ครับพี่ชินราชอินโดนะครับอันนี้มีกิ่งถ้ามีกิ่งเขาว่าออกปีสองพันห้าร้อยจริงหรือเปล่านะครับเออจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ก็ต้องพิสูจน์กันอีกทีพี่แล้วแต่ดูเนื้อนะครับนะเอ่อเนื่องด้วยจากเนื้อนะครับนะเนื้อและบัวและเอ่อความแห้งความเก่าของโลหะ โลหะเขาจะไม่ไม่สดมากนะครับเขาจะออกแบบเอ่ออมเขียวนิดๆนะครับนะเนื่องด้วยจากการเทหล่อโบราณในยุคสมัยนั้นนะครับเนื้อจะออกไปประมาณแบบออกออก drop ๆออกแบบว่าไม่สว่างสวัยอ่ะเออออกแบบไม่สว่างอันนี้คือผิวพรรณนะพี่นะนับดูผิวพรรณสังเกตจากผิวพรรณเขาก่อนเลยพี่เห็นไหมจะมีสาสาขึ้นมานะครับนะจะมีมดเออเขาเรียกเม็ดเม็ดผดเม็ดเดือดอ่าเม็ดผดเม็ดเดือด นะครับนี่ดูก้นเนี่ย แก้วจะกรอบเนี่ยเห็นไหมค่าเผื่อค่าไพรยังอยู่เลยพี่เนี่ยองค์นี้มีกิ่งนะ กิ่ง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 อยู่เนี่ยนะครับองค์นี้เอาเอาเจ็ดร้อยพี่ชินราชนะชินราชเอาเจ็ดร้อย ชินราชเจ็ดร้อยต่อเนื่องไปด้วยเหรียญนี้ครับพี่นะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญของวัดไร่ขิงไหม เหรียญแท้นะครับ อ่าเหรียญแท้นะครับน่าจะเป็นของวัดไร่ขิงนะเนี่ยหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะนะครับเป็นเหรียญรูปไข่เล็กๆแล้วองค์ไม่ใหญ่เท่าไหร่พี่แต่เป็นพระแท้แล้วเอาสี่ร้อย นะครับเอาแค่นี้พอแบ่งปันกันไปพี่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทแล้วก็นี่ครับพี่ลีลาสันชัยนาทนะครับนะสันชัยนาทดูดิ เห็นไหมเนี่ยนะครับสันชัยนาท พระสวย นะครับเออพระสวยพระเดิมพี่ นะพระสันชัยนาทนี่ดูด้านหลังเนี่ย นะพี่พี่ลองดูด้านหลังนี่นะครับนะด้วยความก็จะด้วยความเก่า พระสันชัยนาทสี่ร้อยบาท นะครับด้วยความแห้งด้วยความเก่านะครับแต่ด้วยเนื้อพระของเขาสี่ร้อยบาทเบาๆพี่นะครับแบ่งปันพี่พระสันชัยนาทนะครับพระสันชัยนาทนะครับแล้วก็เหรียญซึ่งเหรียญเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับนะเออหลวงพ่อกัน วัดเขาแก้ว แนววัดเขาแก้วเหรียญนี้เป็น ต้องใช้คำว่าเหรียญเสมาแนววัดเขาแก้วนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกปะ เนี่ยแต่จะช้ำๆนิดๆเนี่ยเอออาจจะช้ำนิดๆครับพี่แต่บอกเลยว่าพระเดิมมาก เดิมแห้งหิ้งแนวเดิมแห้งหิ้งเอาไปสี่ร้อยบาทแนวพ่อกันเขาแก้วสี่ร้อยบาทนะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้นะครับจะเป็นรูปทรงของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่นะครับอาจจะมีรอยลั่นนะครับนะของเนื้อเมฆพัดนะครับนี่เป็นการเซตตัวของเนื้อเมฆพัดของเขาเองนะพี่นะนะครับไม่ได้หักไม่ได้ซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นแค่รอยลั่นเฉยๆนะ เนี่ยแล้วดูดิพระแบบเดิมมากพี่นะครับช่วงบนอาจจะมีรอยกระเทาะอันนี้คือเขาเลี่ยมเห็นไหมเขาเลี่ยมรับรูปไว้เห็นไหมเลี่ยมแบบรับรูปไว้นะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับเมฆพัดอันนี้นะเอาสี่ร้อยพี่นะปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทแล้วก็องค์นี้จะเป็นเหรียญเนื้ออัปปะก้า นะครับเหรียญเนื้ออัปปะก้าพี่ดูแล้วกันนะครับหลวงปู่ทวดองค์เนี้ย เห็นไหมนี่นี่ใต้เส้นเอ่อใต้เส้นก็ได้เส้นขีดขีดเส้นซุ้มก็ได้ไหมจะมีรอยขยักขยักให้เป็นขีดขีดสี่สี่เม็ดนะแล้วมีรอยเส้นซ้อมตรงขอบ พระสวยพี่นะครับพระสวยๆเลย นะครับไม่สวยไม่เดิมตรงไหนพี่ดูดิ เดิมมากสำหรับองค์นี้นะนะครับด้านหลังจะเป็นฟอนต์ตัวหนังสือที่มีความแห้งความเก่า องค์นี้เอา เอาไปพันสองพี่นะครับปู่ทวดนะครับเหรียญเสมาเนื้ออัปปะก้าสุดจริงนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาทหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับองค์นี้จะเป็นนางในพี่นันนำนางเสน่ห์จันทร์พระแท้แลดูง่ายเลย เห็นไหมพระแท้แลดูง่ายเลยพี่พี่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินเส้นคอนะครับพิมพ์ทรง เนี่ยแล้วดูดิเขาถักแขวนใช้ใช้มาเดิมๆเลยพี่เห็นไหมถักแขวนมาใช้มาเดิมๆเลยนะครับแบบนี้จริงๆเลยราคาเป็นราคาที่ผมไม่ได้เอารุนแรงนะนะครับในราคาเก้าร้อยบาท นะครับเห็นไหมไม่ได้เอารุนแรงนะครับเป็นราคาเบาๆแบบเก้าร้อยบาทพี่ดูเนื้อดิ โอ้โหจี๊ดจริงนะครับราคานี้เก้าร้อยบาทนะครับต่อเนื่องด้วยฤาษีหล่อโบราณเลย เห็นฤาษีหล่อโบราณไหมนะผมชอบอย่างนึงคือหนึ่งคือผิวพรรณเนื้อเขานับเนื้อเขาจะออกจ้ำพายเงินนะครับเออเนื้อเขาจะออกจ้ำพายเงิน เนี่ย เป็นฤาษีหล่อโบราณเนี่ยพี่ด้านหลังจะเป็นรอยเหนอะขึ้นมาเลยนะคล้ายๆอาจารย์ปานเขาอ้อนะครับที่เขาเทหล่อพระปิตาเขาอะนะครับนะเออคล้ายๆอาจารย์ปานเขาอ้อนี่พี่ดูเนื้อดิ เห็นไหม เนี่ย ฮะพี่ลองดูเนื้อดิ คล้ายๆอาจารย์ปานเขาอ้อเลย พระสวย พระธรรมชาตินะครับฤาษีองค์นี้ขอแปดร้อยบาทนะครับฤาษีแปดร้อยแล้วก็องค์นี้พี่แนวยี่สิบห้าศตวรรษนะครับยี่สิบห้าศตวรรษนี่เป็นเหรียญนะ นะครับเป็นเหรียญแล้วดูสาขึ้นเนี่ยอ้าวแล้วพี่ดูสาขึ้นเห็นไหมเหรียญรัศมีเอ้ยอะไรเอ้ยเนี่ย นี่ดูเนี่ย เห็นไหมพี่ดูเหรียญเนี่ย โอ้โหนี่ธรรมชาติจริงเนี่ยดูเนื้อ เห็นไหมดูเนื้อนี่แล้วด้านหลังนี่พี่นะยังคงแจ่มแจ่มด้วยอักษรนะครับดูรอยเจาะปิ้นอันนี้คือเลี่ยมวินเทจนะนับเลี่ยมวินเทจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับยี่สิบห้าศตวรรษเป็นเหรียญขอ เก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทไปต่อเลยพี่นี่ครับองค์นี้จะเป็น นะหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่สุพรรณบุรีพี่นี่ครับเป็นพิมพ์ของหลวงพ่อปาน พ่อมุ้ยดอนไร่สุพรรณบุรีนะครับพิมพ์ขี่ไก่เป็นพิมพ์หลวงพ่อปานเลยนะครับแต่เป็นของหลวงพ่อมุ้ย ดูเนื้อดิ
ส่งลูก
นะครับดูเนื้อดิ พ่อมุ้ยดอนไร่สุพรรณบุรี นะครับพ่อมุ้ยนะพี่นะเอ่อพ่อมุ้ยองค์นี้เอาเอาสี่ร้อยนะครับพ่อมุ้ยดอนไร่สุพรรณบุรีนะครับสี่ร้อยบาทนะครับเหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญของ หลวงปู่แหวนครับพี่รุ่นสุดท้ายนะครับกระไหลทองเลยพี่ปีหนึ่งห้านะครับกระไหลทองปีหนึ่งห้า นะครับดูเนี่ยดูความคมดูความแห้งของเนื้อนะครับดูความคมและดูความแห้งของเนื้อนะครับอันนี้จะเป็นหลวงปู่แหวน อ่าด้านหลังครับพี่นะมีร่องรอยการต่อโค้ดนะนะครับโค้ดเป็นตัวตอกนะครับหลวงปู่แหวนเอาหกร้อยบาทนะครับผิวสวยผิวพรรณเดิมๆแบบธรรมชาตินะครับผิวสวยผิวพรรณเดิมแบบธรรมชาติ หกร้อยบาทนะครับนะขอหกร้อยบาทหกร้อยบาทแล้วก็นะครับพระปิตา นะครับสำหรับพระปิตาองค์นี้จะเป็นพระปิตาแบบนั่งพระเพียบครับพี่เป็นของหลวงปู่ทิมวัดระหาดไร่นะครับเป็นของหลวงปู่ทิมวัดละหาดไร่นะครับนะอันนี้จะอุดผงพายกุมารครับพี่ต่อโค้ดศาลาชัดเจน นะครับนะต่อโค้ดศาลาชัดเจนนี่พี่ดูเนี่ย อันนี้พระสวยนะเอาสี่ร้อยพี่นะปู่ทิมวัดละหาดไร่เป็นพระปิตาครับพี่นะครับเป็นพระปิตาอันนี้ไม่มีที่อื่นพี่ต่อโค้ดแล้วก็มีโค้ดศาลาแบบนี้ยังไงก็ปู่ทิมวัดละหาดไร่ นะครับสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็นสมเด็จไพ่ตองพิมพ์อกตันนะครับของหลวงพ่อพิงค์บางมะกอก นะครับสมเด็จไพ่ตองพิมพ์อกตัน เนี่ยอกเขาจะตันเห็นไหม นะครับนี่เป็นพิมพ์อกตันนะครับนะหลวงพ่อพิงค์บางมะกอก พระสวยนะนะครับไม่ใช่พระแบบเออดูยากเย็นอะไรมากมายพี่นะเป็นพระที่ก็เลยจบง่ายๆครับพี่นะครับองค์นี้มีร่องรอยในการจานด้วยพ่อพิงค์บางมะกอกในพี่นะสมเด็จพิมพ์ไพ่ตองนะครับนะสมเด็จไพ่ตองเอาห้าร้อยนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับสมเด็จไพ่ตองห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้จะเป็นพระชัยนะท่านเจ้ามาครับพี่วัดสามปื้มนะครับพระชัยท่านเจ้ามานะครับพระชัยท่านเจ้ามาที่เป็นพระชัยฐานสูงไหมถ้าจำไม่ผิดนะแนวน่าจะเป็นพระชัยฐานสูงท่านเจ้ามา แนววัดสามปื้ม เนื้อสวยพี่ตะไบเดิมด้วย นะครับเนื้อสวยและตะไบเดิมด้วยนะครับพระชัยฐานสูงท่านเจ้ามาเอาเก้าร้อยพี่ เก้าร้อยบาทนะครับนานๆจะเจอสักองค์พี่นะครับไม่ค่อยได้พบเจอนะครับองค์นี้ครับพี่แนวองค์นี้จะเป็นพระเนื้อแดงแสดงพลังเลยพี่ดูดินะครับเนื้อแดงสวยนะครับนะแดงซุ้มกอต้องแดงแบบนี้นะครับเออแดงซุ้มกอต้องแดงแบบนี้ครับพี่ขนมเปี๊ยะแนวขนมเปี๊ยะด้านหลังเป็นร่องรอยลายนิ้วมือพี่แนวด้านหลังร่องรอยลายนิ้วมือเลยองค์นี้เอาเก้าร้อยบาทนะครับนะเก้าร้อยบาทพี่ขนมเปี๊ยะอันนี้พระสวยนะนะครับองค์นี้พระสวยนะเก้าร้อยบาทนะครับงบน้ำอ้อยต่อเนื่องไปเลยดีกว่านะครับงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมวัดน้อยแนวนะเออหลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับพี่ดูคาบเราแล้วกันแนวนะเออพี่พี่ลองดูคาบแล้วกันอันนี้อยู่ในเลี่ยมเก่าเลยไม่ได้แกะไม่ได้งัดไม่ได้แงะใดๆทั้งสิ้นแนวมาแบบไหนไปแบบนั้นแนวมาแบบไหนไปแบบนั้นพี่งบน้ำอ้อย แนวสำหรับงบน้ำอ้อยองค์นี้เอาแบบว่าเขาเรียกอะไรเราเบาๆเออเบาๆไปเลยดีกว่า ดูพิมพ์ดูทรงเนี่ยนะพี่ลองดูพิมพ์ดูทรงนี่องค์นี้เอาไปเก้าร้อยนะครับงบน้ำอ้อยเก้าร้อยบาทนะครับงบน้ำอ้อยสุหลวงพ่อเนียมนะครับพ่อเนียมแล้วก็เหรียญหล่อครับพี่นะครับเหรียญหล่อองค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อของหลวงพ่อแพรครับพี่นะครับเหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อแพรองค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับนะหลังเรียบกระแสโลหะพี่ๆน่าจะมองออกว่าพระหล่อใหม่หรือพระหล่อเก่าเนี่ยบางองค์ที่บอกว่าผมเปิดเก้าร้อยบางองค์บอกบอกแพงนี่พี่ดูเนื้อเนี่ย เนี่ยเออพี่ดูเนื้อก่อนนะครับนะเนื้อชัดเจนหรือเปล่านะเปิดนี่เปิดราคาแบบไหนนะครับเนื้อใช่หรือเปล่าเนี่ยดูดูก่อนพี่เนี่ยเออดูก่อนแล้วก็ลองรับฟังราคาดูอ่าดูหน้าดูตาของหลวงพ่อนะดูเส้นสังกตินะครับดูการวางมือดูพิมพ์ดูเนื้อด้านในนะครับดูกระแสโลหะดูหลุมกวดนะพี่ๆต้องพิจารณาเนี่ยดูบัวที่นั่งเห็นไหมเป็นเม็ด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 เนี่ย พระหล่อโบราณด้านก้นต้องเป็นช่อนี่ช่อ นะเนี่ยช่อ ตะไบกลืนนะครับไม่ใช่ตะไบเมื่อวานนี้ตะไบต้องกลืนเห็นไหมซึมลึกแล้วมีคราบสาแดงขึ้นมาเป็นจ้าคือบางอย่างพี่ๆต้องวิเคราะห์นะครับนะเออช่วยกันวิเคราะห์นะว่าจริงหรือเปล่านะครับเออว่าจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าผมพลิกหน้าพลิกหลังพลิกหน้าพลิกหลังบอกราคานะครับอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ผมอธิบายพร้อมเลยนี่ว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ องค์นี้เอาเอาเก้าร้อยนะครับพ่อแพรนะครับพระสวยๆพระเดิมๆนะครับคือบางอย่างนะพี่นะนะบางบางคนนี่เข้าใจทันทีเลยเออนะครับพอส่องไปปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย นี่อย่างเงี้ยนะผมว่าดูง่ายเลยนะครับพระแท้ดูง่ายด้วยนะครับอันนี้วังเพิ่มนะพระล่วง เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะนะครับสนิมแดงของวังเพิ่มจะออกไปอีกแบบนึงนี่เดี๋ยวมาดูวังเพิ่มสนิมแดงเขาออกแบบไหน นะครับเนี่ยไขขึ้นนะเนี่ยดูไขเลยเห็นไหมแดงนิดๆเห็นไหม นี่นี่แดงอมชมพูนี่นี่นี่ค่อยๆเป็นจ้ำจ้ำจ้ำขึ้นมาเนี่ยเนี่ยเห็นไหมขึ้นมาจะไม่ขึ้นแบบแดงแป๊ดเป็นแดงฮิลูบอยนะเออเป็นแดงน้ำหวานฮิลูบอยไม่ใช่แดงแบบนั้นนะครับมันแดงคนละแบบกันอันนี้เขาเรียกแดงซึมออกมาจากในเนื้อเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ช่วงนี้เนี่ยเห็นไหมจะเป็นเม็ดออกมาเลยเนี่ยเห็นไหมแดงมันจะซึม นะครับมันจะซึมจากด้านในมันทำไม่ได้ นะครับแล้วตอนนี้ยังทำไม่ได้พี่ไอ้ที่ซึมออกมาจากด้านในเนื้อพระ แล้วไข่แห้งๆเนี่ยยังทำไม่ได้ยังห่าง แล้วส่วนมากก็จะเคลือบเลย <laughs> นะครับนะทำเป็นไอติมเลยพี่เคลือบแม่งเลยนะครับไหนๆก็ไม่ไม่ซึมแล้วก็เคลือบซะเลยนี่มันต้องผุดออกมาอย่างนี้แล้วจะมีไข่ เนื้อตะกั่วสนิมแดงขาดไม่ได้เลยคือไข่นะครับไข่ไข่จะขึ้นคู่เลยแนวนะเออบางที่จะไข่หนาหน่อยก็จะเห็นสนิมแดงแนวน้อยหน่อยก็บางที่บางๆก็จะเห็นสนิมแดงเยอะเนี่ยอย่างเงี้ยนะ เห็นไหมบางก็จะเห็นสนิมแดงเยอะหน่อยเห็นไหมจะออกมาจากในเนื้อ เนี่ยพระจะขึ้นจ้ำออกมาจากในเนื้อองค์นี้เอาสามพันห้า สามพันห้าร้อยบาทครับพี่เนื้อวังเพิ่มขอนแก่นสามพันห้าร้อยบาทมองกันออกอยู่แล้วนะพระแบบนี้ ไปต่อกับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญเงินนะครับเหรียญเงินอ่าสำหรับเหรียญนี้จะเป็นของหลวงพ่ออะไรเนี่ยพระแท้ดูง่ายพี่ดูนี่ นะครับโอ้โหดูง่ายสบายตาเลยพระพระสวยด้วยดินะครับเขาเก็บมาสวยดิ นะนี่เป็นของสุพรรณบุรีครับพี่ปีสี่สิบนะครับโรงเรียนวัดราษฎรบำรุง นะครับหลวงพ่อปื้มนะครับนะเออวัดสวนหงส์นะครับเนื้อเงิน นะครับหลวงพ่อปื้มนี่เนื้อเงินนะพระแท้เนื้อเงินนะครับผม เก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทเนื้อเงินเนื้อเงินนะครับพ่อปื้มสุพรรณบุรีพี่เนื้อเงินเก้าร้อยบาทนะครับเนื้อเงินแล้วต่อไปด้วยนะพี่นั้นนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อสว่างครับพี่เนี่ยหลวงพ่อพระวิบูลย์วชิรธรรมนะครับอันนี้เนี่ยเป็นปีหนึ่งแปดพระพิมพ์ปากจูเนี่ย เห็นไหมดูปากหลวงพ่อดินะครับเขาเรียกพิมพ์ปากจูอะใช่ไหมใช่หนึ่งแปดไหมถ้าจำไม่ผิดนะเออถ้าจำไม่ผิดนะนะน่าจะเป็นเช่นนั้นนะแล้วพระแท้นะ นะครับอ่าพระแท้นะครับ นี่นะครับบูชามันต้องให้ชัดเจนนะมันมันต้องให้ชัดเจนนี่ เอ่อองค์นี้เอาไปพันห้านะครับนะหลวงพ่อสว่างครับพี่นะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทพิมพ์ปากจูพี่ลองพิมพ์เข้าไปดูได้นะครับมีในระบบไม่ใช่ว่าผมไม่เออผมมาพูดเองนะครับมีในระบบครับพี่นะครับมีในสารระบบแน่นอนองค์นี้จะเป็นโคนสมอ หลังจาน นะครับก็ก็แปลกเหมือนกันนะครับเออก็แปลกเหมือนกันแล้วเนื้อออกจะไปทางโซนดินดำ นะครับนะเออออกไปทางโซนดินดำครับพี่เนื้อพระสวยนะ จริงๆเลยก็สวยอยู่แล้วล่ะนะพระโซนนี้ทรงนี้นะ คาบเขาได้ละคาบหิ้งคาบฝุ่น แล้วพระไม่มีผิดพิมพ์ ฟอร์มพระคมชัดลึกสวย เห็นไหมพระไม่มีผิดพิมพ์นะครับแล้วดูด้านหลังนี่ด้านหลังองค์นี้ผมชอบรอยจานนะจานเขาจานเก่าไงโอ้ไอเราก็ชอบซะด้วยสิเอาเจ็ดร้อย นะครับเออเจ็ดร้อยบาทพี่นะเผื่อพี่ได้อยากได้ไปศึกษาหรือสะสมนะครับก็ไม่บินไม่หักไม่ซ่อมอ่ะอ่าพี่คิดดูแล้วกันนะครับเออไม่บินไม่หักและไม่ซ่อมอ่ะก็ค่อนข้างที่จะหายากส่วนมากไม่จะซ่อมนะครับเออเอาไปเอาไปเจ็ดร้อยบาท นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นี่ครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญแบบว่าเขาเรียกเหรียญรมดำเนาะโอ้โหเนี่ยหลวงพ่อจี๊ดใช่ไหม ใช่หลวงพ่อจี๊ดไหมนี่ดูดูพี่ดูพระได้เลยพี่ทองแดงรมดำและดำเดิมๆนี่มีแค่ตำหนิแค่จมูกเองนะที่ที่โดนออกไปเห็นไหม ที่เหลือที่สวยเลยพระแท้พี่แนวนะพระแท้แลดูง่ายพี่พ่อจี๊ดแนวนะเออพ่อจี๊ดพ่อจี๊ดนี่ออกออยู่บางปะกงนะพี่นะฉะเชิงเทราเนาะ ปีปีหนึ่งหนึ่งเนี่ย นะพ่อจี๊ดพ่อจี๊ดนะงานผูกพัทธสีมาครับพี่วัดสุขารามอ่าพ่อจี๊ดเอาเจ็ดร้อยแล้วกันนะครับเจ็ดร้อยบาทนะพี่พ่อจี๊ดนะครับแม่จี๊ดจริงนะครับผิวสวยวิ่งเลยนะครับองค์นี้จะเป็นเอ่อไข่ผาซี่ นี่ดูตาเบนซ์นี่ผมก็ชอบเลยพี่นะตาเบนซ์มันต้องอย่างนี้ดิเออมันต้องกระจ่างใสแบบนี้นะครับนะเป็นตาเบนซ์ต้องเป็นแฉกนะครับไม่ใช่ตาเบนซ์เบนซ์เล็กๆนะครับนะไม่สมกับตาเบนซ์เลยเนาะเออมันต้องแบบแป๊บเป็นแฉกๆสินะครับเนี่ยแล้วดูเนี่ยดูเนื้อ มันจะเป็นกรวดนะครับนะพิมพ์ทรงอันนี้เขาฝนใช้นะนะครับเออเขาฝนใช้นะดูดิ ดูด้านหลังดิเนี่ยเนี่ยดินดินของสุพรรณบุรีนี่พี่ นะครับเออดินของสุพรรณบุรีพี่ลองดูนะนะครับดินเขาจะออกนวลๆและมีกรวดลอยๆอ่ะดินจะออกนวลๆและมีกรวดลอยๆดินสุพรรณบุรีพี่ นะครับดินสวยนะนะครับไข่ผาซี่เก้าร้อยแล้วไข่ผาซี่เก้าร้อยแล้วก็องค์เนี้ยเออองค์นี้จะเป็นจันลอยจะเป็นจันลอยที่แบบว่าต้องใช้คำว่าเอ่อค่าแป้งเดิมมากนะปีศูนย์เก้าเขามีไหมจันลอยเนี่ยเนี่ยมีตายางบางๆด้วยเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับมีตายางบางมากเห็นไหมสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้นะครับหลวงปู่อ่านี่จะเป็นเจ้าคุณอ่าวัดอ่างศิลาพี่นะครับเจ้าคุณศรี นะครับนะเออเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลาโอ้โหทองเดิมพี่ดีครับพระแท้แลดูง่ายเลยเนี่ยนะครับพี่ดูเนี่ยดูพิมพ์เนี่ยอันนี้ผมไม่ได้แกะออกนะนะครับวินเทจจ้ะพี่นะครับเออวินเทจจ้ะพี่จ๋านะครับมาเดิมมาก นะครับอันนี้เป็นหลังเรียบเนื้อสวยเนื้อดูง่ายพี่นะครับเนื้อดูง่ายเลยนะองค์นี้เอา สองพันห้าร้อย แนวเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลา แนววัดอ่างศิลา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับนี่เลย องค์นี้นะครับหนุมานแบกแท่นนะครับองค์นี้จะเป็นพ่อปานพ่อปานดูง่ายด้วยนี่ดูเนื้อเนี่ย อ่าพี่ดูเนื้อนี่โอ้โหนี่ตัวกินแมงอย่างเงี้ยเนี่ยใช่ไหมเนี่ยแนวเอ้ยไม่ใช่ตัวตัวกินเนื้อพระเนี่ยดูดิแมงกินเนื้อพระเนี่ย โอ้โหสุดยอดแนวนี่เนื้อปึ๊กเลยแนวพ่อปานพ่อปานเอา พันห้านะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาท เนี่ยวินเทจเก่าๆเนี่ยน่าใช้นะพี่เออวินเทจเก่าๆเนี่ยพี่น่าใช้น่าแบบ น่าบูชาพี่นะครับนะเขาเรียกเปิดหน้าไว้เดิมๆเลยไปพันห้านะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทหนึ่งพันห้าร้อยบาทแล้วก็เหรียญนี้ครับพี่สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพระครูทองสุข นะครับเหรียญแท้แรดูง่ายพี่นะพระครูทองสุขอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาเป็นรุ่นไหนนะครับนะเป็นปีเป็นปีศูนย์สามพี่พระแท้นะครับพระแท้และสวยด้วยปีศูนย์สามนี่พี่ดูตัวตัดเนี่ย นะครับพระแท้และสวยด้วยดิปีศูนย์สาม นะครับเออปีศูนย์สามเอาเอาเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยบาทนะครับอันนี้จะเป็นขุนแผนใบพุทราพี่ นะครับองค์นี้นะพี่นัทนะครับเป็นขุนแผนใบพุทรา โอ้พระมันต้องเขาเรียกอะไรพระต้องเฉิดฉายแบบนี้ดิ เนี่ยพี่ดูใบพุทราเนี่ย นะครับเออเนื้อมันจะออกแบบเขาจะเนื้อออกผ่านการใช้งานนะครับเนื้อจะออกแบบผ่านการใช้งานครับพี่ด้านหลังนะพี่ดูเนื้อด้านหลังนี่นะครับนะบอกเลยว่าเป็นโพรงเนี่ยพี่ลองดูเนื้อด้านหลังพี่นะบอกเลยว่าเป็นโพรงโพรงโพรงมาแบบนี้เลยพี่องค์นี้เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทครับพี่นะขุนแผนใบพุทรานะครับนะลูกอมคลั่งนะครับนะเอ่อหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับเป็นลูกอมครับพี่เป็นเนื้อคลั่งนะครับเป็นเนื้อคลั่งคลั่งแบบชัดเจนนะครับนะคลั่งแห้งด้วยนะปั้นเป็นลูกอมนะครับหน้าเขาเรียกอะไรน่าใช้นะครับน่าใช้ครับพี่นะครับคลั่งแบบนี้แห้งๆเก่าๆล้าวๆลั่นๆนะครับนะเออแห้งๆเก่าๆล้าวๆลั่นๆนะครับคลั่งแบบนี้นะครับขอราคาเบาๆเลยพี่เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับลูกอมคลั่งนะครับนานๆจะเจอพี่นะครับลูกอมคลั่งเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทแล้วก็เหรียญนี้พี่สำหรับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญเออเขาเรียกเหรียญโบราณนะครับยังไงก็ไม่เก๊พี่นะครับนะแท้แบบล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเป็นเหรียญซึ่งเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับนะเป็นเหรียญที่ระลึกเนี่ยผมเพิ่งเคยได้มาพี่นะครับนะพศสองสี่เนี่ย นะพศสองสี่ที่ระลึกของสวนสนุกนะครับที่ระลึกของสวนสนุกก็พี่เอาไปในราคาเบาๆเลยไปแปดร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นเหรียญแท้ดูง่ายพี่แต่แค่ว่าเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับนะเผื่อพี่พี่ได้สะสมนะครับนะเออเผื่อพี่ได้สะสมเอาไปแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทแล้วก็นะครับนำมาถึงจุดสุดท้ายของเรานะครับเนวอืมก็จะเป็นสามรายการซึ่งสามรายการนี้ผมแนะนำมากนะพี่ดูสิ่งเนี่ย อ่าพี่ดูสิ่งนี่อันนี้คือการใช้งานจริงไหมเวลาแขวนเวลาใช้งานจริงพี่นะครับเนื้องอจะมีรอยกระเทาะเก่าก่อนนะครับนะเนื้อจะมีความฉ่ำอันนี้เป็นสิงสามขวัญนะครับซึ่งเขาเรียมแขวนเลยนะพี่พี่ดูการแขวนดิเนี่ยขวัญมันจะจางๆสามขวัญนิยมนะครับนะเออสามขวัญนิยมนะครับพี่ดูอีกด้านหนึ่งเนี่ย เวลาเนื้อเนื้อเราไปสัมผัสนะไม่ว่าจะเกิดจากคราบเหือนะครับนะซึมลึกลงไปในในในสิงนะครับนะไม่ว่าจะเป็นฐานคราบเหือแล้วมีรอยจานด้วยเนี่ย เอาสามพันเก้า สามพันเก้าร้อย บาทนะครับนะพ่อเดิมพี่สามขวัญ นะพ่อเดิมสามขวัญ สามพันเก้าร้อย บาท สามพันเก้าร้อย บาทแล้วก็เหรียญพ่อพรหมครับพี่เหรียญพ่อพรหมนี่ก็สวยครับพี่เอ้านี่ไม่คมไม่ชัดไม่ลึกตรงไหนอะพี่ดูตรงตรงตรงกีบดอกไม้ด้านล่างเนี่ยกีบบัวที่ท่านนั่งเนี่ยด้านล่างเนี่ยนะครับนะเป็นสันเป็นแท่งเลยพี่ฟอนต์ตัวหนังสือดูหน้าหลวงพ่อไม่มีผิดพิมพ์แต่แคปไปเทียบไปดูก่อนได้พี่ในหูมีเส้นแตกเห็นไหมเนมนะข้างศีรษะหลวงพ่อก็มีเส้นแตกลงมานะครับในในซุ้มเห็นไหมในในซุ้มรอยปั๊มรอยกระแทกเขาจะเป็นเส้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 นซ้อนเหมือนเส้นขนแมววิ่งอยู่ พระสวยมากพี่แนวพระองค์นี้นะ เห็นไหมพระสวยมากอ่าเดี๋ยวพี่ดูตรงนี้นะนะครับดูด้านหลังนะพี่ดูด้านหลังดูตรงหูตรงแขวนนี่รอยปิ้นยังอยู่นะครับรอยปิ้นยังอยู่นะพี่นะนะครับรอยแขวนรอยใช้งานนะครับอันนี้จะเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับนครสวรรค์ครับพี่ สามพันห้าร้อย บาท นะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับองค์นี้รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับเหรียญวัดเขาตะเขาเหรียญเนื้อเงินนะครับส่วนตัวคิดว่านะครับนะคิดว่านะเนี่ยดูเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยววิเคราะห์ไปพร้อมกันพี่เนื้อเงิน นะครับเนื้อเงินลงยาแล้วพี่ดูยาเขาเนี่ยยาเขาหลุดรอดเอาไว้หมดแล้วนะครับตรงนี้เหมือนจะเป็นรอยขูด เจ้าของเข้าไปขูดพี่เนี่ยเออเจ้าของเขาขูดแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น แล้วในใจนะยังไงคือคิดว่าไม่เก๋เนี่ยดูพิมพ์เนี่ย อ่าดูพิมพ์ดูทรงวัดเขาตะเขาพี่ส่วนมากเราจะเจอตัวยันนี้ตั้งขึ้นเนี่ยตัวยันตัวนี้นะคล้ายๆเนี่ยฟอร์ฟันอะไรเนี่ยนะครับตั้งขึ้นแต่อันนี้เป็นแนวนอนแล้วดูเนื้อ นะครับองค์นี้เป็นแนวนอนแต่พี่ดูเนื้อวัดเขาตะเขาเนื้อเงินซึ่งเป็นเหรียญหายากนะครับซึ่งเป็นเหรียญหายากต้องบอกเลยว่าหายากมากๆนะครับเอาไป สามพันห้าร้อย บาท นะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับวันนี้เป็นวัดเขาตะเขาพี่ แล้วเช้านี้จะหนักหน่อยนะครับนะก็เอาพระแท้ดูง่ายให้อ่ะพี่นะครับเออนะครับราคาก็อย่างว่าแหละเนาะแบ่งๆกันไปอ่าวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนก็สายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะพี่นะนะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ